มาหาปลาไปเฮ็ดกับข้าวครับ สูบสระ รื้อสระน้อย โอ้โห ได้หลายปานใดเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ว้าว โอ้ หอยสลิด ปลาตอง หลายอย่างเลย ก้อยบักหอยเนาะ <laughs> แซ่บแซ่บ ปลาเข็งนี่ มาลาบเนาะ คือสิแซ่บเนาะ ปลาเข็งนี่ ปลาสลิดนี่ ย่างจี่กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ปลาตองนี่ต้องเอาไปลาบ ลาบปลาตอง ก้อยปลาตอง โอ้ แซ่บหลายเด้ครับนี่ มีแต่ของแซ่บๆ นะครับ ปลาอีเดิด นี่ครับ ปลาอีเดิด เคยเห็นบ่ครับ สมัยก่อนนี่ โอ้ย จี่ใส่ขี้เถ้าเนาะ สูบน้ำตาน้ำนี่ จี่ใส่ขี้เถ้า โอ้ แซ่บ <laughs> แจ่วบักพริกผงแหน่ ใส่บักขามจักหน้อย ว่าใส่กะบีบบักนาว โอ้โห สุดยอดเลยครับเนาะ ครับนี่ น้ำ โอ้ เอานะครับ เดี๋ยวเอาปลาไปอันนี้ก่อน ข้าแต่ถ่ายวิดีโอที่บ่ได้ไปย่างปลา ให้ผู้เฒ่ากินข้าวแลง <laughs> เอาแต่ปลาสลิดออกไปย่าง เอา งามๆ ครับ ปลาสลิด เอา คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ